กราบสวัสดีครับ ผมวายควันหอม วันนี้ท่านผู้ชมนะครับ เรามาอยู่กับคาบูลูกหนึ่ง ซึ่งเจ้าคาบูลูกเนี่ยผมได้มาเป็นเดือนแล้วหลายหลายเดือนแล้วน่าจะ น่าจะสองเดือนสามเดือนแล้วมั้ง ทีนี้มันติดปัญหาคือลูกชักเอาไม่ออกนะครับ คือลูกชักมันติดซึ่ง ซึ่งอ่า ซึ่งผมได้ทำทำวิธีตามความเชื่อทั้งหมดทั้งหมดแล้วนะทั้งหมดทั้งหมดที่มี ที่มีที่หาได้อ่าเหลืออีกอย่างหนึ่งที่ยังไม่ได้ทำก็คือลนไฟนะครับอ่ะอันนี้คือคาบูลูกที่ว่านะครับ ที่เกริ่นมาเมื่อกี้นะ ก็วันนี้ไม่รู้จะทำคลิปอะไรนะครับ ก็เลย มาดูกันว่าวันนี้เราจะเอาลูกชักคาบูออกได้ไหม ซึ่งอ่าจะมีหลายๆคนนะครับที่บอกว่า เวลาลูกชักคาบูติดเนี่ยก็ให้เอาน้ำมันน้ำมันหยอดใช่ไหมน้ำมันหยอดแช่น้ำมันมาถึงน้ำมันเครื่องนะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งคือการต้มนะครับ ซึ่งวิธีการต้มกูทำเป็นอย่างแรกเลยทำเป็นอย่างแรกเลยนะครับ ปรากฏว่า ไม่ได้ผล <laughs> ปรากฏว่าการต้มคาบูนะครับ ไม่ได้ช่วยให้ลูกชักออกมาแต่อย่างใดเลยนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคาบูอะไร เจ เอ็กซ์ สี่ร้อย หรือเปล่าไม่รู้นะ มันเป็นเอ่อเป็นเป็นยังไงอะมันเป็นลูกชักแบบแบบเนี้ย แบบที่ว่าสายคันเร่งมันไม่ได้ดึงที่ลูกชักอะมันดึงที่เหมือน เหมือนลูกเบี้ยวหรืออะไรสักอย่างไม่รู้เรียกไม่ถูกนะครับ ก็นั่นแหละก็คือลูกชักมันติดก็คือได้มาในราคาถูกนะครับ ก็เลยว่าจะเอามาทำดูนะฮะ ซึ่งดูภายนอกแล้วเนี่ยมันก็น่าจะใช้งานได้น่าจะนะ แต่ก็ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าวิธีการต้มคาบูนะครับไม่สามารถเอาลูกชักออกมาได้ก็คือกูทำแล้วล่ะทำแล้วนะครับการต้มคาบูแต่ว่าลูกชักมันออกไม่ได้ แต่ก็อาจจะเป็นบางกรณีที่ออกได้นะครับแต่ว่าไม่ใช่ทุกกรณีที่จะออกได้ แล้วก็อีกอย่างนะท่านผู้ชมการต้มคาบูนะครับ เอ่อในกรณีที่คาบูรวนหรือว่าคาบูมีปัญหาก็บอกเออลองต้มคาบูดูสินู่นนี่นั่น ผมว่ามันไม่ใช่คำตอบว่ะ <laughs> ก็คือแบบบางทีขี้เกลือใช่ป่ะขี้เกลือมันเข้าไปติดตามซอกตามอะไรเงี้ย แล้วเราไปต้มน้ำร้อนซึ่ง คือมันมันห้าสิบห้าสิบเนอะว่าแบบบางคนทำก็หายบางคนทำก็ไม่หาย ซึ่งผมบอกเลยว่าผมทำเนี่ยไม่หาย <laughs> นะครับผมทำไม่หายนะครับก็พวกขี้เกลือพวกอะไรพวกเนี้ยเวลาเราต้มเสร็จปุ๊บเนี่ยกลับมาเหมือนเดิมครับอันนี้ก็อันนี้ที่เห็นเห็นนี่ก็คือพวกขี้เกลือนะขี้เกลือขึ้นนะครับเนี่ย ที่เป็นอ่าสะเก็ดสะเก็ดนี่ก็คือพวกขี้เกลือแต่ก่อนนี้ข้างในข้างในนี่จริงๆก็มีขี้เกลือนะเนี่ย เห็นไหมจริงๆมันขาวแหละแต่ว่ามันโดนน้ำมันเครื่อง อันนี้ท่านผู้ชมเชื่อไหมแช่น้ำมันเครื่องเป็นเดือนนะครับแช่ไว้เป็นเดือนๆเลยซึ่ง ซึ่งก็แช่ไว้เป็นเดือนลูกชักก็ไม่ออกนะครับคิดดูแช่เป็นเดือนลูกชักยังไม่ออกทีนี้มันเหลือวิธีหนึ่งก็คือการลนไฟนะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่านะครับ จริงๆอ่ะเวลาเราลนไฟก็ควรจะเอาพวกลูกลอยหรือว่าส่วนต่างๆที่ไม่เกี่ยวข้องหรือว่าที่เป็นพลาสติกออกนะครับ แล้วก็จริงๆวิธีลนไฟเนี่ยเป็นวิธีสุดท้ายในสุดท้ายเลยนะ เพราะว่า ก็ลนไฟแล้วต้องลนรอบๆตรงนี้ ลนรอบๆเนี่ย รอบรอบลูกชักนะครับลูกชักมันติด ทีเนี้ยการลนไฟเนี่ยมันใช้ความร้อนค่อนข้างจะสูงนะครับมันอาจจะทำให้ลูกชักสึกก็เป็นได้ลูกชักสึกลูกชักบวมเพราะมันเป็นตัวชุบนี่โดนไฟมันอาจจะ เอ่อยังไงอะมันอาจจะลอกจะล่อน หรือว่าจะไม่ออกก็ไม่รู้ นะเดี๋ยว เดี๋ยววางไว้ก่อนอันนี้บอกเลยนะครับผมแช่ไว้เป็นเดือนๆคลิปก็ไม่ได้ทำหรอก <laughs> แช่ไว้เป็นเดือนเลยนะเดี๋ยว เดี๋ยวลองมาเอ่อเป่าไฟดูนะครับว่ามันจะ ออกไหม ก็ถ้าถามว่าออกแล้วทำไงต่อ <laughs> ก็ไม่รู้ดิออกแล้วยังไงต่อก็ไม่รู้ทีแรกก็ว่าจะซื้อมาเก็บไว้เล่นๆแหละเพราะว่าดูจากสภาพแล้วมัน ก็ห้าสิบห้าสิบว่าใช้ได้กับใช้ไม่ได้นะครับแต่ว่าราคามันถูกไงลูกเนี่ยผมได้มาสองร้อย ซึ่งอ่า ซึ่งมันมีทุกอย่างครบแหละแต่ผมถอดไว้ นะครับมีฝาถ้วยคาบูถ้วยอะไรไอ้นมหนูเนี่ยเลิกคิดเลยนมหนูนี่เป็นเหมือน ที แซด อาร์ นะครับ ไม่สามารถเอาออกได้แล้วคิดว่านะ คิดว่าโอกาสน้อยมากที่จะเอาออกถ้าออกต้องบ่งออกแล้วอีกอย่างเนี่ยรูเหมือนจะลึกกว่า ที แซด ด้วย ลึกกว่าหน่อยนะครับค่อนข้างจะ <laughs> ค่อนข้างจะเสี่ยงถ้าเราจะเอาออก รูแม่งเล็กมากนะครับอันนี้มันเป็นคาบูของอะไรวะ มันก็ไม่ได้บอกนะว่าใครฮิหรือมิคุนินะครับไม่เห็นนะมันเขียน Made in Japan เฉยๆ คาบูไม่มีค่ายเหรอวะ อ๋ออีกอย่างอีกวิธีหนึ่งคือเวลาเราจะออกใช่ไหมเราเราก็สามารถงัดได้นะครับงัดแต่ว่าคือมันเสี่ยงกับลูกชักจะเป็นรอยนึกออกไหม ลูกชักจะเป็นรอยทีเนี้ยถ้าสมมุติสมมุติเลยนะสมมุติว่าเราลนไฟแล้วมันเกิดเอาออกได้เนี่ย แล้ว ลูกชักมันอยู่ในสภาพสมบูรณ์เนี่ยมันอาจจะใช้งานได้แต่ถ้าลูกชักมันเป็นรอยขึ้นมานะครับการจ่ายอากาศการอะไรของมันเนี่ย ก็น่าจะเพี้ยนพอสมควรก็เลยว่าจะไม่ใช้วิธีงัดให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ นะครับแต่ทีนี้ก็เดี๋ยวเรามาลองลนไฟดูกันดีกว่า จริงๆนี่น่าจะล้างก่อนนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองเช็ดๆล้างๆดูนะครับเพราะว่าเวลาเราลนไฟแล้วมันมีน้ำมันเครื่องเนี่ยมันจะเกิดควันขึ้นมา เอ้ย ก็ยังไม่รู้นะครับว่าคลิปต่อไปทำอะไรดียังนึกไม่ออกนะ ถ้าเป็นห่วงเนี่ยเพราะมันเป็นพลาสติกเห็นปะ โดนความร้อนจัดๆอาจจะละลายก็ได้ ก็เนี่ยไอ้พวกเนี้ยเป็นสนิมหมดเนี่ยเป็นสนิมเป็นอะไรอย่างนี้นะครับถ้าเรา ขันแรงๆก็อาจจะแตก ไม่แตกเลยขาดคาขาดคานก็ได้งานเพิ่มอีกนะ แล้วลองดูนะท่านผู้ชมนะครับจะรอดไหม เราก็เวลาลนก็ลนช่วงๆลูกชักก็พอ ไอ้สัตว์ฟูซะตกอกตกใจหมด ต้น เราก็พยายามลนช่วงลูกชักนะครับ ซ้ายขวาหน้าหลังก็ลนลนเท่าที่จะลนได้นะเฮ้ย จะได้เรื่องไหมเนี่ย เดี๋ยว ออกมา ก็ก็ยังไม่ขยับนะครับ ออกละออกละตัวหนึ่ง โอ้โห รู้สึกจะเป็นซีลจริงด้วย เป็นซีลเป็นโอลิงเป็นอะไรสักอย่างเนี่ย เห็นนะ เนี่ยท่านผู้ชมคิดดูดิและขี้เกลือมันอย่างเงี้ย นะครับอันนี้ต้มแล้วอะไรก็แล้วนะ เนี่ย ไอ้เหี้ยจะใช้ได้ไหมล่ะ <laughs> ดูแม่งเบี้ยวไปแล้วอันนี้อันนี้โดนความร้อนเมื่อกี้แน่เลย ดูเบี้ยวๆยังไงไม่รู้นะครับมันคืออะไรผมก็ไม่รู้นะ โอ้ยร้อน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 เนี่ยไอ้ที่มันมีน้ำเนี่ยก็รู้สึกว่าจะเป็นน้ำที่ผมใช้ต้มนะครับ ไม่ใช่ต้มท่อมนะเฮ้ยน้ำต้มแบบน้ำต้มอ่ะ น่าจะเป็นเจ็ตหรือเป็นอะไรสักอย่างนะครับ ไว้ดูดไว้ดูดอากาศเวลาเหมือนอันนี้เหมือนน่าจะต่อกับท่อแวคคัมอะไรสักอย่างนะเนี่ยตัวเนี้ย ต่อกับแวคคัมนะครับสายยางต่อแวคคัมเวลามีอากาศดูดไอ้ตัวนี้ก็จะอาจจะเปิด เปิดแต่ไม่รู้มันเปิดไปทำอะไรนะ นะครับไม่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่านี่มันคาบูอะไร อ่ะเรื่องนั้นช่างมาก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวลองมา ลองมาลนไฟกันดูนะครับว่าจะออกไหม เนี่ยเนี่ยพลาสติกเนี่ยระวังนะเนี่ยกูเนี่ยระวังนะเนี่ย <laughs> แล้วไปเผาไปลนโดนมันนะครับ เราก็ลนบริเวณลูกชักก็พอนะครับ ขอบข้างเริ่มมีฟองเดือดนะครับเห็นเปล่าไม่รู้นะ เห็นไหมในลูกชักเนี่ย ท่านผู้ชมว่าออกไหม <laughs> ท่านผู้ชมว่าออกไหมครับ ผมว่ามันยังไม่ออกว่ะ ไม่ขยับเลย นะครับ ก็ยังยังไม่ขยับเหมือนเดิมนะ เอาไขควงงัดก็ก็ยังไม่ออกนะครับ ไม่ออกไม่ขยับไม่ไปไหนเลย ไม่ขยับ <laughs> งัดก็ไม่ขยับนะครับ เดี๋ยวลองทุบๆตรงนี้ดูดิ ก็ก็รู้สึกว่าจะไม่ขยับนะ ยังอยู่เท่าเดิมนะครับ เดี๋ยวลองมาลนดูอีก สักสองสามรอบนะ ก็ถ้าลนไฟแล้วยังไม่ออกก็คงจะสุดๆแล้วล่ะ ท่านผู้ชมเห็นมันเดือดไหมครับข้างใน ก็ขนาดนี้แล้วอ่ะ <laughs> ดังเปี้ยป้าเปี้ยป้าไปหมด ออกไหมท่านผู้ชมว่ะ เฮ้ยเฮ้ยขยับว่ะ ไอ้เหี้ย ละลายไปแล้วมั้งเนี่ย โอ้ จริงด้วย คือ คือไอ้ตัวเนี้ยมันถอดไม่ได้นะครับ มันถอดไม่ได้ก็เลย แล้วผมก็ไม่เห็นด้วยมันเป็นพลาสติกนะ เพิ่งเห็นได้แหละเป็นพลาสติก ครับงัดกันแล้วอะไรก็แล้วไม่ขยับนะครับ ก็ ก็อ่าขอไอเดียจากท่านผู้ชมหน่อยแล้วกันนะครับว่า จะเอาลูกชักคาบูออกเนี่ยกูเผาขนาดนี้แล้วมันไม่ออกนะครับใครมีไอเดียอะไรที่ทำให้มันออกโดยที่ลูกชักไม่เสียหายไหมคอมเมนต์มาเดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้าไปอ่านแล้วเดี๋ยวจะมาทำตามให้ดูว่าวิธีไหนจะออกโอเคนะ โอเคท่านผู้ชมคลิปนี้ไม่มีแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อนสวัสดีครับ